เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับ แล้ววันนี้มีอีเวนต์ใหม่โผล่ขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนวันที่ 17 เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์วันขอบคุณพระเจ้านะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยเดี๋ยวเราจะรับกันไปเลย เขาให้ไปที่ Lone Star Lake นะครับผมบ่อแรก แล้วก็ให้ไปอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างๆบ้านโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน บ่อแรก ต้องซื้อใบอนุญาตไหมไม่ต้องซื้อ ไว้ก่อนแล้วกัน 200x มาถึงที่บ่อเนี่ยที่บ่อนี้บ้านเราจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ตรงจุดบนนี้เราก็ warp เข้าไปที่จุดบนได้เลยครับเอามาถึงบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่บ้านกันเห็นไหมเขาจะมีอะไรใหม่ๆ ตรงนี้เป็นฟักทองนะ ไม่ใช่ฮาโลวีนนะเว้ยฟักทอง นี่ก็จะเป็นตะกร้าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่พอมาถึงบ้านปุ๊บอ้าว เสร็จเลย ได้เมล็ดข้าวโพดคือ golden corn นะครับเมล็ดข้าวโพดทองคำ15 ชิ้น เสร็จปุ๊บเราจะเดินไปรับภารกิจที่หม้อ ตอนนี้จะเป็นหม้อปรุงอาหารนะครับ อาหารสำหรับวันขอบคุณพระเจ้านะ แล้วกดรับไป ปุ๊บ เขาให้เราใช้ขออนุญาตดูทางด้านซ้าย เขาให้เราใช้คัน telescopic rod นะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อเป็น golden corn ที่เขาให้มาเมื่อกี้ อุ้ยข้างหลังเหมือนมีอะไร ต้นข้าวโพด อ๋อ สามารถรับ golden corn ได้อีก 15 ชิ้น น่าจะ 15 ชิ้นใช่ปะหรือชิ้นเดียววะ golden corn อยู่ไหนเอ่ย นี่ อ๋อ เป็น 30 ชิ้นแล้ว ผมคิดว่าน่าจะมีขายหรือเปล่า นี่ไง อุ้ย 12 เหรียญเลยนะ 15 ชิ้น 12 เหรียญ ตกอันละประมาณ 0.8 โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาให้ไปเราไปเซตคัน telescopic นะครับ telescopic คือคันตกทุ่นในช่วงแรกๆนะครับ น่าจะมีไม่ถึงเวล20 โอเค เดี๋ยวเราไปเซตเบ็ดก่อน อันนี้คัน telescopic อันนี้ จิ้มเข้าไปปุ๊บ นี่มีสูงสุดเวล 16 เป็นคันฟลอย600 ราคา 4,000 ซื้อไปเลยครับ test เท่าไหร่เอ่ย test 5 กิโล โอ้โห บ้านเต็ม เขาบอกว่าบ้านเราเต็ม แต่เราซื้อแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ถอดไม่ได้ด้วยอันเนี้ย เราขายคันนี้ทิ้งไปเลย เราจะได้ถอดคันนี้ได้ ชึบ คันทอย600 คันนี้ต้องหาลอก 5 กิโล ซื้อลอก 5 กิโลกันลอก 5 กิโลเนี่ย ไม่น่าจะใช่เวล 18 ครับ ต้องเวล 20 23 6 กิโล โอเค ใช้อันนี้แล้วกัน อันนี้เอสพิล่า8,000 ใส่เข้าไป โอเค เซตเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่บ่อกัน น่าจะต้องซื้อใบอนุญาตแล้วล่ะคอยใช้เบ็ดอย่างเงี้ยซื้อไปเลยครับ 200 เอง แล้วเขาก็ให้เราเกี่ยวเหยื่อ Golden Corn นะครับ เดี๋ยวขอดูภารกิจอีกรอบอย่าลืมนะครับ มีไอ้นี่ด้วยอันล่างสุดนะครับ เขาให้เราพกขนมปังมาด้วย 36 ชิ้น อย่าลืมอันนี้นะครับ อันนี้พอดีเรามีอยู่แล้ว 93 น่าจะเป็นขนมปัง ธรรมดานะ นี่น่าจะเป็นขนมปังอันนี้นะครับผม 93 นี่ไง อันนี้ 36 อันนะอย่าลืม เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาให้ตก bluegill 3 ตัว blacktail shiner 3 ตัว green sunfish 3 ตัว channel catfish 2 แล้วก็ smallmouth 1 นะครับ เราจะเริ่มจาก bluegill กับ shiner ก่อน นี่ไงตัวแรก green sunfish นะครับ bluegill ครบแล้ว bluegill ครบแล้วอ้วนตบเลยอ้วนตบ Green sunfish เสร็จแล้ว 3 ตัวนะครับ green sunfish กับ bluegill เสร็จแล้ว เหลือ blacktail shiner เดี๋ยว shiner เราลองไปตกตรงจุดที่เขาสอนดีกว่า ตอนเวลหนึ่งอ่ะเขาจะมาสอนเราตรงนี้นะ นี่ทางเดิน ฟึบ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 แล้วเขาก็ให้เราตีตรงนี้ใช่ไหมตอนสอนอ่ะ มันจะเป็นวงเหลืองๆจำได้ปะมาแล้ว blacktail shiner จะเป็น shiner ครีบดำมาครีบหลังดำถึงครีบท้องจะแดงก็เถอะหนึ่งตัวเสร็จแล้วครับผม Blacktail Shiner 3 ตัว ต่อไปจะเป็น Channel Catfish ครับ กับ Smallmouth Buffalo มาแล้วปลาดุกตัวแรกโอเคครับปลาดุกครบแล้ว เหลือ Smallmouth อย่างเดียวนะ เดี๋ยว Smallmouth เราจะลองเปลี่ยนเป็นเบ็ดเบอร์เลดเบอร์1นะครับเสร็จแล้ว Smallmouth ใช้ทุ่นหัวกะโหลกไม่หมาน Smallmouth ไม่กินเลย ก็เลยมาใช้ทุ่นเหลืองเก็บปลาปุ๊บ เขาบอกให้เอาปลาและขนมปังที่เรารวบรวมได้นะเอาไปลงหม้อไว้เดี๋ยวเราวาร์ปไปก็ได้ แล้วภารกิจนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปวิ่งรอบบ่อนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะ มันจะมีอยู่ตรงที่ขุดไส้เดือนอ่ะ มันจะเป็นแค่ข้าวโพด แต่ไม่สามารถเก็บได้นะ เป็นประกอบฉากเฉยๆเราเอาทุกอย่างเอาปลาแล้วก็ขนมปังที่เราได้เนี่ย ใส่ลงไปในนี้นะครับทำไมเงาเราเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมเงากูยืนอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวตรงๆก็โอเคอยู่ พอหันข้างนี่ทำไมยืนเป็นนารูโตะ โอเคครับผมใส่กด E ใส่เข้าไป แล้วเราก็จะได้ นี่ fish frying pan ก็คือปลากระทะร้อนประมาณนั้น โอเคแล้วเราก็เดินถอยหลังมาอยู่ตรงบ้านปุ๊บภารกิจก็จะเด้งเสร็จ ได้เหรียญทอง1เหรียญได้เงิน 1,500 แล้วก็ได้ไอ้นี่มา fish frying pan ปลาย่างกระทะร้อนมานะครับเสร็จปุ๊บภารกิจก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นอันนี้ดอกบัว โอเคเดี๋ยวภารกิจนี้เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม นะครับมีหลายภารกิจเลยให้ทำอ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย